เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง แม่นี่ออกวันที่ 20 ออกวันที่ 20 ได้ลูกเก้าตัว แม่ทับตายตัวหนึ่ง เหลือแปดตัว แม่ที่สองออกวันที่ 23 ตัวนั้นได้ 21 โอ้ย ตัวแม่นั่นได้ 21 ตัว แบ่งมาใส่นี่สี่ตัว แบ่งมาใส่แม่นี่สี่ตัว ออกมาเล่นนอกเร็ว ออกมาเล่นนอกเร็ว เด็กๆ แม่นี่ได้เป็นได้ 12 ตัว แม่นั่นเหลือ 14 แม่นั่นเหลือ 14 ตัว เอามาใส่นี่สี่ตัว 18 ตัว ตายสาม 18 ตัว 20 ตัว 21 ตัว ตายสามตัว เหลือ 18 ตัว ลูกแม่ยึงเนาะ ออกมาเล่นนอกเร็ว เด็กๆ แม่น้อยๆ แม่ใหม่ ได้ลูกเก้าโตก็ถือว่าหลายเติบอยู่ เต้านมถี่ 16 นมอยู่ แต่ว่าเต้านมถี่โพดแม่นี่ สิใหญ่โทมราคาบ่บุ คันราคา ส่ำ ตอนนี้ 89ก็พอเลี้ยงอยู่เนาะ บ่แม่น40กว่าบาท เตะเข้าป่าพู้นแหล้ว ลูก21ตัวเลยพี่น้องได้ทั้งเบิดนี่ ได้21ตัว ตาย3ตัว เหลือ18เอาไปใส่แม่พุ่น4ตัว ที่นี่เหลือ14เอา กินน้ำกินน้ำลูก กินน้ำกินน้ำเขากินน้ำเขากินน้ำ เขากินน้ำ เอา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเร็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 ว น้อง อันนี้ลูกนี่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 ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำ โอ้ย นี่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 เร็ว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  นี่เอานี่เอานี่11ตัวแต่ว่าตัว แต่ก็ว่าตัวใหญ่คัก โอ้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  ตัวน้อยก็มู นี่มาแย่งกันคัก ออกวันที่23แม่พุ่นออกวันที่20สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ หมูเมาหมูเมา หมูเมา คอกนั้นมีหกโต หกโต นี่แม่เดียวกัน ทางนี้มีห้าโต 11 โต ปากเป็นแข้วปักปากกัน บาดเบิด แม่คือสิล้าคักอยู่ดอก อยู่ได้จั่งใดเนาะ 21 โตพุ้น ในท้อง อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน เอานมพี้ เอานมพี้ นมพี้ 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 เอา เอา หงายหลังหงายท้องอยู่แท้ นมเจ้าอยู่ไส นมเจ้าอะ หมูน้อยน่ารัก หมูน้อยน่ารัก เอา เอา ตอนนี้ราคาก็พอเลี้ยงอยู่ พอฟังอยู่ อาหารน่ะบ่ลงจักเทื่อ มีแต่ขึ้นไปหน้า แต่ว่าหมูอะ ขึ้นขึ้นลงลง เมื่อยหลายติ เมื่อยหลาย โตบ่ใหญ่เนาะ เออ ได้ละตัวน้อยๆ ให้เขาเหยียบมัน เออ กินนมนั่นบ่ว่างไอ้ตัวนี้ เอา เอา มักแย่งกันคักเด้